กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน กองทุนหมู่บ้าน สร้างเสริมส่งต่อเพื่ออนาคต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุรวี ณ อำไพนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่เครือข่ายอำเภอโพทะเลค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่ 4 ตำบลท่านั่ง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรค่ะ และด้านหลังที่เราเห็นนะคะเป็นวัดท่านั่งนะคะ ซึ่งในวัดนี้เป็นสถานที่ตั้งของกองทุนหมู่บ้านท่านั่งหมู่ 4 ตำบลท่านั่งนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่ากองทุนหมู่บ้านท่านั่งเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เชิญค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านท่านั่งนะคะ ซึ่งเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการมาก่อนนะคะ สมาชิกแล้วก็คนในชุมชนขาดความเชื่อมั่นนะคะ ก็เลยทำให้คณะกรรมการเกิดแนวคิดว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกอย่างไร ก็เลยพัฒนาแล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็นสถาบันการเงินจนถึงทุกวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับสมาชิก รายได้ก็นำไปออมในสถาบันการเงิน แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทราบรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการของสถาบันการเงินจากพี่เจี๊ยบ แล้วก็ท่านประธานค่ะ เชิญด้านในค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนิมิตโลจนะกิตยากร ประธานกองทุนหมู่บ้านคลองขุดหมู่ที่ 5 ตำบลหอไก่ อำเภอบางมูนาค จังหวัดพิจิตรครับวันนี้ก็ขอพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมกองทุนที่ประสบปัญหาเรื่องการบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็มีการพัฒนาเป็นสถาบันการเงินชุมชนต้นแบบจะพาทุกท่านไปพบกับท่านประธานกองทุนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายนเรศ กิจสง่าประธานกองทุนหมู่บ้านท่านั่งอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร
ก็อยากจะให้ท่านประธานได้เล่าประวัติคร่าวๆของกองทุนหมู่บ้านท่านั่งครับ
กองทุนหมู่บ้านท่านั่งหมู่ที่4เนี่ยเปิดมาเมื่อพ.ศ.
2544 โดยประธานกองทุนคนแรกคือนายชุมพลปั้นเพ็งครับจำนวนคณะกรรมการของเรานะครับมีจำนวนทั้งหมด 12 รายครับในการบริหารจัดการเราได้แบ่งงานกันเป็นคนละหน้าที่ตามความเหมาะสมครับ
และช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างครับ
ผลการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านท่านั่งตอนนี้ทุนหมุนเวียนในกองทุนหมู่บ้านท่านั่งมีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ 3,800,000 บาทครับผม
ตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนมาประสบปัญหาอะไรบ้างครับ
จะมีตัวสมาชิกได้นำเงินมาส่งเงินล้านให้กับคณะกรรมการและทางคณะกรรมการไม่นำเงินส่งเข้าบัญชีจึงทำให้สมาชิกขาดความเชื่อมั่นไม่ยอมนำเงินมาส่ง
และเรื่องการฝากเงินในสมาชิกมีการออมสม่ำเสมอไหมครับ
ช่วงนั้นก็ยังไม่ค่อยมาฝากกันครับผม
แล้วเรามีแนวทางแก้ไขอย่างไร
ตัวผมเองแนะนำให้เขานำเงินเหรียญเงินเก็บของเขาครับมาฝากมาออมโดยครั้งแรกที่ให้ออมจะออมเงินสัจจะก่อนแล้วก็ออมเงินหุ้น
ครับทราบข่าวว่าที่นี่ครั้งแรกนี่กองทุนเนี่ยไม่มีสำนักงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาศัยประชุมกันที่ศาลาวัดหรือตามใต้ต้นไม้
แล้วเรามีวิธีการขับเคลื่อนกองทุนยังไงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกและก็คณะกรรมการครับ
ในการขับเคลื่อนของกองทุนของผมก็จะใช้คณะกรรมการเป็นหลักคือประชุมปรึกษาหารือกันครับ
หลังจากที่เกิดปัญหาแล้วเนี่ยเรามีแนวคิดไหมว่าจะหาวิธีการช่วยเหลือสมาชิก
มีครับผมตอนนั้นเราประสบปัญหาแล้วก็จะได้ทางสทบสาขา3พิษณุโลกมาแก้ปัญหาเรื่องที่คณะกรรมการได้ยักยอกเงินไปได้แก้ปัญหาโดยการบันทึกถ้อยคำให้คณะกรรมการที่ยักยอกเงินไปผ่อนชำระก็ทุกวันนี้เขาก็ได้ชำระเงินมาได้ 50% แล้วครับผมจะเหลืออีก 200,000 กว่าบาทนะครับ
แล้วที่เหลือทำไงครับติดตามไปเรื่อย
ก็ให้ผ่อนชำระ
อ๋อ
ต่อเดือนเดือนละ 5,000 บาท ครับ
แล้วได้มีการไปศึกษาดูงานที่อื่นอีกไหม
ก่อนจะเปิดสถาบันการเงินของผมนี่ทางสทบสาขา3พิษณุโลกได้มาเชิญชวนแนะนำว่ามีสถาบันการเงินเขาเปิดกันอยู่ที่คลองขุดของพี่เจี๊ยบ
ครับ
ของผู้ใหญ่นะที่ท่าบัวผู้ใหญ่แดงก็เลยทำการส่งให้ทางผมเนี่ยไปศึกษาดูงานไปอบรมที่พิษณุโลกโดยให้ส่งคณะกรรมการไปทั้งหมด3ท่านนะครับ
หลังจากอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเรามีการเปิดเลยไหมหรือต้องประชาคมก่อน
หลังจากอบรมพาคณะกรรมการไปตระเวนศึกษาดูงานกับทางของพี่เจี๊ยบของผู้ใหญ่นะของผู้ใหญ่แดงเนี่ยศึกษาข้อมูลว่าอันไหนที่มันเหมาะกับบริบทของหมู่บ้านเราจะทำยังไงให้เขาสอนเราเป็นพี่เลี้ยงให้เราเอาคณะกรรมการให้ไปเห็นของจริงก่อนจะมานั่น
พูดง่ายๆคือพี่สอนน้องเนาะ
ใช่ครับผม
ท่านเปิดทำการมาไหนบ้างครับสถาบัน
ให้บริการสมาชิกทุกวันเสาร์ 9 โมงถึงเที่ยงวันจะมีทำการฝากถอนกู้เงินครับผม
เราถึง อัตราดอกเบี้ยเราคิดยังไง
ดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับบัญชีออมทรัพย์ทางสถาบันเราให้อยู่ที่ 1.50 บาทต่อปีถ้าฝากประจำให้ที่ 3 บาทต่อปีครับผม
แล้วดอกเบี้ยเงินกู้อ่ะ
รายเดือนจะคิดที่ 1% ราย 4 เดือนเหมาะสำหรับการไปทำอาชีพทำนาพวกนี้ครับจะคิดที่ 1.25
ณปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินฝากเยอะไหม
มีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทนะครับผม
ส่วนใหญ่สมาชิกประกอบอาชีพเลยครับที่กู้เงินไปเนี่ย
ส่วนใหญ่จะนำไปประกอบอาชีพทำนาค้าขายก็มีเลี้ยงปลาพวกนี้ครับทำผัก
ทราบข่าวว่าที่นี่มีผลกำไรแล้วก็จัดสรรกำไรส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อที่ใช่ไหมครับลองเล่าให้ฟังสิครับ
ใช่ ก็มันเกิดจากนะว่าสถานที่ของเราอะที่ปัจจุบันเนี่ยที่เราตั้งอยู่เราได้นำโรงปุ๋ยมาปรับปรุงเป็นที่ประชุมศูนย์เรียนรู้แล้วก็สถาบันการเงินแต่ผมว่าอยากจะเปิดร้านค้ามันจำกัดโดยในวัดเนี่ยเราบางสิ่งบางอย่างเราก็ห้ามขาย จึงเกิดแนวความคิดได้ปรึกษาคณะกรรมการสมาชิกกองทุน ว่าเราควรจะมีที่เป็นของตัวเอง ซึ่งเราเป็นนิติบุคคลเราสามารถซื้อได้ ก็ได้ทำการประชาคม และได้ทำการซื้อที่ดินไปจำนวน 3 งานในราคา 375,000 บาท ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ทำการใช้การผ่อนชำระเอาครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของกองทุนหมู่บ้านนะครับที่ประสบปัญหาในอดีตนะครับแล้วนำมาพัฒนานะครับให้เป็นสถาบันการเงินชุมชนต้นแบบเพื่อที่จะให้ชุมชนนะครับแล้วก็สมาชิกเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็มีสถานที่ทำการเป็นตัวอย่างให้กับกองทุนหมู่บ้านอื่นได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานนเรศที่ให้ข้อมูลกับทางผมแล้วก็ทางเจ้าที่เครือข่ายของอำเภอโพทะเลขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าที่ฝ่ายการเงินเนาะจัดทำบัญชีของสถาบันการเงินชุมชนบ้านท่านั่งหมู่ที่
ค่ะ
4 ตำบลท่านั่งอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับก็อยากจะถามทางผู้ที่รับผิดชอบเรื่องการจัดทำบัญชีนะครับว่าตั้งแต่เปิดสถาบันมาเนี่ยเรามีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างครับ
ปัญหาอุปสรรคของเราก็คือตอนนี้สมุดบัญชีเราอะยังเป็นแบบกระดาษอะนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ก็คือมันก็จะมีแบบพอโดนน้ำแล้วมันก็จะละลายก็คือตอนนี้ว่าจะสั่งทำสมุดเพราะอันนี้เราพิมพ์เอง
อืม
ส่วนเรื่องการที่สมาชิกมาฝากเงินถอนเงินก็ไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะ
อืม
จะมีบ้างตอนช่วงนี้เนื่องจากจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจก็คือสมาชิกจะค่อนข้างถอนเงินกันเยอะหน่อยไม่ค่อยมีเงินฝากกันเท่าไหร่แต่ส่วนคนที่ฝากเขาก็ฝากประจำ ตอนนี้ก็จะมีสมาชิกส่วนหนึ่งที่เขาจะฝากทุกอาทิตย์ เพราะบอกเขาไว้ว่าถ้าเกิดฝากทุกอาทิตย์จนถึงสิ้นปีเนี่ยเราจะมีของรางวัลให้แต่ห้ามขาด
อืม อืม เรามีสมาชิกที่มาฝากเงินประมาณครั้งละเท่าไหร่ทุกวันเสาร์เนี่ย
มีบางทีก็ 4,000 5,000 แต่อย่างวันนี้ที่ฝากไปก็ 10,500 ค่ะ
แล้วการปล่อยเงินกู้เนี่ยเราปล่อยทุกวันเสาร์นี่ไหม
เราปล่อยทุกวันเสาร์ค่ะ ก็คือเราสมาชิกมาฝากเงินกู้เงินถอนเงินหรือว่ามาคืนทุกวันเสาร์เป็นช่วง
ตอนนี้การจัดทำบัญชีเราลงมือนะครับคอมพิวเตอร์เราไม่ได้ใช้เนาะแต่เมื่อก่อนใช้คอมพิวเตอร์นะครับ
ไม่ได้ใช้ค่ะ ใช่
มันเป็นสาเหตุอะไรเพราะว่าถึงเลิกใช้คอมพิวเตอร์
คือตอนแรกอะเราใช้แบบพิมพ์แล้วทีเนี้ยมันมีปัญหาว่าเราสอดเข้าไปแล้วบางทีมันปริ้นไม่ตรงบรรทัดบ้างแล้วมันไปทับอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ใช้แล้วก็ตอนแรกมีท่านอื่นมาร่วมทำด้วยทีเนี้ยพอใช้คอมพิวเตอร์แล้วเราไม่ได้มาแล้วเขาใช้แล้วมันไม่ต่อเนื่องกันก็เลยเป็นการลงมือไปไม่ได้มาลงคอมพิวเตอร์
อืม อืม โอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าที่ฝ่ายการเงินนะครับที่ให้ข้อมูลกับทางเราขอบคุณครับ
อืมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุณารัตน์เพชรนาถเป็นเจ้าหน้าที่กองทุนหมู่บ้าน ชุมชนเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้าแนะนำตัวเองหน่อยนะคะชื่ออะไรคะ
นงคลานทองน้อย
อ๋อเป็นสมาชิกในกองทุนใช่ไหมคะ
เป็นค่ะ
ไม่ทราบว่ากองทุนนี้มีสมาชิกกี่คนนะคะ
20 กว่าคน
20 คนมีทั้งชายและหญิงใช่ไหมคะ
20 ค่ะ
อยากทราบว่ากองทุนนี้จัดทำอะไรคะ
ก็ทีแรกเลยก็จะเป็นผ้าเช็ดเท้าแล้วก็ร้อยมาลัย
ร้อยมาลัย
ทีนี้ตอนอันนั้นตลาดไม่มีเลยก็หันมาทำน้ำพริก
อ๋อคือเริ่มแรกจากการทำพรมเช็ดเท้าแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นทำน้ำพริกแกงใช่ไหมคะน้ำพริกแกงเนี้ยจัดทำตามออเดอร์หรือว่าทำได้เลยว่ากี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ น้ำพริกแกง อ๋ออันนี้เริ่มแรกเลยก็ทำกันในกลุ่มก่อนพอข้างนอกเขารู้ว่าทำเขาก็มาซื้อรสชาติดีขึ้นไปขึ้นไปก็มีออเดอร์
ออเดอร์ก็คือออเดอร์ทุกอย่างนี้คือส่งที่ตลาดหรือว่าขายในชุมชนคะ
ขายในชุมชน
โอ้ขายชุมชน
แล้วก็นอกบ้าง
อ๋อทราบว่าขายกิโลละเท่าไหร่คะ
โลละ80
โลละ80 บาทมีแบบว่าส่งต่างจังหวัดไหมคะ
ตอนก่อนที่โควิดจะมาส่งไปมีไประยองมีใต้แล้วก็กรุงเทพ
แล้วเวลาส่งนี่คือคิด80 บาทเท่าเดิมหรือ
อ๋อ80 บาทเท่าเดิมแต่ว่าค่าส่งเขา
อ๋อมีค่าส่งนะคะอ๋ออยากทราบว่ากองทุนเนี้ยค่ะให้ประโยชน์อะไรแก่ป้าบ้างคะ
จ้า มีเยอะนะประโยชน์อะทำให้มีรายได้ขึ้นมา
ต้องขอขอบคุณป้ามากนะคะที่ให้รายละเอียดขอ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับคณะกรรมการเครือข่ายระดับอำเภอโพทะเลทั้งสองท่านนะคะ และประธานกองทุนหมู่บ้านท่านั่งนะคะ ทั้งสองท่านได้ให้คำแนะนำในการบริหารจัดการกับกองทุนหมู่บ้านท่านั่ง จนมีการบริหารจัดการที่ดีมาจนถึงทุกวันนี้นะคะค่ะ ขอเรียนเชิญ
ครับผมนายสุภเสกงอกผลผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ประธานกองทุนหมู่บ้านท่าบัวหมู่ 12 และเป็นเลขาเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านระดับอำเภอ ซึ่งได้รับข้อมูลจากกองทุนหมู่ที่ 4 มีทำหนังสือร้องเรียนทางเครือข่าย และก็ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน นะครับได้มาแนะนำและก็แก้ไขปัญหาที่กองทุนหมู่ 4 ได้เกิดขึ้น และกับผมก็ได้ลงมากับทีมงาน พร้อมทั้งเครือข่ายระดับอำเภอ แล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เจ้าหน้าที่ของน้องเครือข่าย ลงมาดูปัญหาต่างๆ แล้วก็ชี้แนะข้อบางส่วนที่เราจะต้องดำเนินการอย่างไรและเป็นมาอย่างไรผลที่สุดคณะกรรมการเครือข่ายและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอโพทะเลไม่สามารถแก้ไขได้เนื่องจากปัญหามากพอสมควรนะครับทางเครือข่ายอำเภอโพทะเลก็ได้ทำหนังสือถึงเจ้าหน้าที่สทบสาขา 3 แล้วก็นิติกรลงมาแก้ไขปัญหาก็หลายครั้ง จนมาสรุปดำเนินการไปด้วยดี ผมอยากจะขอฝากคณะกรรมการกองทุนทั้งอำเภอหรือทุกๆอำเภอทุกจังหวัด ถ้ามีปัญหาข้อข้องใจอะไร หรือติดขัดอะไร อยากให้นึกถึงพี่เลี้ยง เช่น เครือข่ายตำบล เครือข่ายอำเภอ พัฒนาการอำเภอ หรือเจ้าหน้าที่สทบสาขา 3 นิติกรสาขา 3 ครับผม
ผมชื่อนายไพศาลสังจ่างเป็นรองคณะกรรมการเครือข่าย อำเภอโพทะเลก็มีโอกาสได้ร่วมทีมคณะของเครือข่ายอำเภอได้ลงมาร่วมให้ข้อชี้แนะกับกองทุนหมู่บ้านหมู่สี่ท่านั่งในเรื่องสถาบันการเงินที่ณปัจจุบันนี้ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นหลังจากที่เครือข่ายของอำเภอโพทะเลลงมาและทางสทบที่ลงมาให้คำชี้แนะทุกครั้งที่มีปัญหาทางท่านั่งหมู่สี่เรียกร้องมาเราจะลงมาทุกครั้งจนปัจจุบันนี้ ก็ประสบผลสำเร็จระดับหนึ่งเป็นสิ่งที่น่ายกย่องน่าชมเชย จากที่มีปัญหาล้มลุกมาตลอดทุกวันนี้ก็แก้ปัญหาได้ดีระดับหนึ่ง แล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ผมในนามตัวแทนคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านท่านั่ง ก็ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโพทะเลเครือข่ายตำบลท่านั่งเครือข่ายอำเภอโพทะเลสำนักงานสทบสาขา3พิษณุโลก ที่เข้ามาช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาและช่วยให้ความรู้ให้ทางกองทุนของเราได้ทำการเปิดสถาบันได้เป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านสมาชิกกองทุนหมู่บ้านมีการพัฒนาอาชีพมีความเข้มแข็งในชุมชนขอขอบคุณมากครับ
ดิฉันเจ้าหน้าที่เครือข่ายอำเภอโพทะเลนะคะขอขอบคุณคณะกรรมการเครือข่ายทั้งสองท่านแล้วก็ประธานกองทุนหมู่บ้านท่านั่งนะคะที่วันนี้มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับในการบริหารกองทุนเนาะจากที่ประสบปัญหานะคะจนมีการบริหารจัดการที่ดีจนถึงทุกวันนี้นะคะขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เราทั้ง4ท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ